คลิปนี้อาจมีคำพูดไม่สุภาพและอาจมีภาพที่ไม่เหมาะสม ทั้งหมดเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโจตาคุกับโปรเจกต์ Detective The Movie ห่างหายกันอย่างยาวนานเลย ไม่ต้องรอช้าดีกว่าว่าไปดูกันเลยดีกว่าว่าภาคที่ 9 มีอะไรกันบ้างไปเลยครับ
ยอดนักสืบจิ๋วโคนัน ยุทธการเหนือห้วงทะเลลึก
เริ่มจากพวกโคนันเนี่ยได้ไปแล่นเรือสำราญเรือเรือหนึ่งนะครับ ซึ่งพวกเขาเนี่ยระหว่างแล่นเรือไปเนี่ยก็ได้หาเวลาว่างทำกิจกรรมอะไรบางอย่าง ไปดูกันเลยว่าทำอะไร เฮ้ย เมื่อกี้ผมได้ยินไม่ถนัด ขอฟังอีกทีสิ ย้อนมาหน่อย อ่ะฟัง โอ้โห แม่เล่นซ่อนหา เรือใหญ่ขนาดนี้พวกมึงเล่นซ่อนหากันนี่นะ มึงคิดกันได้ยังไง สุดท้ายแล้วพวกเขาก็แยกย้ายกันไปซ่อนครับ แต่ว่าโคนันของเราเนี่ยไม่สนใจอะไรเลยครับ เขาก็ได้เตะวอลเล่อย่างสนุกสนานเมามัน แต่ว่ามึงลืมไปแล้วเปล่าว่ามึงเนี่ยต้องไปแอบนะ มึงเล่นซ่อนหาอยู่ มึงมาเล่นอะไรอยู่แถวนี้เนี่ย ไอ้บ้า ก็เอาเป็นว่ารันก็ได้ยืนเชยชมอยู่เหมือนกันว่าเขาเตะบอล แต่ว่ามันก็มีคนปริศนาซึ่งจะทำการฆาตกรรมเกิดขึ้นครับ นั่นก็คือใครก็ไม่รู้ครับ เพราะว่าผมอยากให้ทุกคนนั้นไปหาคำตอบและไปดูเอาเอง ผมจะไม่ให้ใครรู้ได้เลยว่าคนร้ายคือใคร ซึ่งบอกได้เลยว่า ภาคนี้เนี่ยมันมีอะไรที่แบบว่า ถ้าตัวผมนะที่ได้ดูเนี่ยถือว่าแหวกพอสมควรเลยไม่เคยดูอะไรที่มันแหวกเท่านี้เลย
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
ซึ่งพวกโคนันเนี่ยต้องไปตามหาโซโนโกะครับ เมื่อกี้ครับว่าเขาโดนจับตัวไป พวกโคนันก็เลยต้องไปตามหาว่าโซโนโกะถูกจับตัวไว้ที่ไหน จากนั้นเขาก็ได้ไปที่ อันนี้แปลว่าอะไรเนี่ย แต่ผมรู้ว่ามันคือห้องเก็บศพ ซึ่งพวกเขาก็ได้ไปเจอโซโนโกะที่ห้องเก็บศพนั่นเอง คนร้ายนี่มันเลวจริง ทำแบบนี้ได้ยังไง จากนั้นเนี่ยโซโนโกะก็นึกครับว่าเขาเนี่ยโดนทำร้ายและใครเป็นคนทำร้ายเขา แต่เขาก็จำไม่ได้ เขาจำได้แต่เวลา ส่วนพวกโคนันเนี่ยก็ได้เดินไปจุดเกิดเหตุที่โซโนโกะเนี่ยได้ประสบเหตุแล้วก็ได้เจอพัดปริศนา แล้วก็รู้สึกว่า โมริโคโร่น่าจะรู้ว่าพัดนี้เป็นของใคร เขาก็เลย คิดว่าจะต้องไปหาเจ้าของพัดนี้ ซึ่งก็ได้แก่ห้องของผมจำไม่ได้ละ ประธานปะประธานสักคนหนึ่งนี่แหละ เอาเป็นว่าถ้าผมเล่าไม่รู้เรื่องเนี่ย ทุกคนก็ไปดูเองกันนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยไม่อยากเล่าเยอะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่สนุกไง เผื่อคนที่ไม่ได้ดู ผมเชื่อว่ามันก็มีคนที่ไม่ได้ดูเหมือนกัน เขามาดูหลังๆ ผมบอกเลยภาคเนี้ยก็น่าดูเหมือนกัน เปิดใจดูครับ มันสนุกมากเลย ผมเนี่ยดูตาแรกเนี่ยบอกเลยว่า อึ้งพอสมควรจนซื้อแผ่นซีดีมาดูเลย จริงๆผมไม่ได้ซื้อหรอกพี่ชายซื้อ ส่วนผมเนี่ยมาซื้อดูทีหลัง ซึ่งโคนันของเราเนี่ยบอกเลยว่าในภาคนี้เนี่ยเขาแบบว่าต้องขี่นี่ครับ เฮ้ยไม่ใช่ขี่สิขับเรือแล้วแถมมีเด็ก น้อย3คน4คน ก็คือพวกเพื่อนของโคนันเนี่ยแหละครับ ไป กับโคนัน ซึ่งโคนันเนี่ยถึงขั้นแบบว่าเอ้ยจะตามมาทำไมเนี่ยมันอันตรายนะ แต่ว่าเด็กเนี่ย เป็นเด็กที่เชื่อฟังดีมาก คือขึ้นเรือมาเลยทุย ขึ้นเรือมาทำไมเนี่ยก็บอกว่าอันตราย แต่ว่าก็ไม่มีใครสนใจสักคนจนโคนันเนี่ยต้องแบบว่าออกมาพูดแล้วเก๊กหล่อว่าโอ้โหหล่อทำไม คือในจุดนี้คือมึงหล่อมาก จากนั้นเขาก็ขี่เอ้ยไม่ใช่ขี่ ผมขี่กี่รอบวะเนี่ยเฮ้ยเอาเป็นว่าเขาก็ขับเรือไปไล่ล่าคนร้ายนี่แหละครับ แล้วจากนั้นเนี่ยก็ต้องปิดฉากอย่างสวยงามโดยใช้นี่ลูกบอลตูมแม่อย่างกับนักเตะอินาซึมะ แล้วก็จากนั้นก็ยิงปิ้วแล้วจากนั้นก็เกิดระเบิดขึ้นจากคนร้ายครับ เขาได้วางระเบิดเอาไว้ ตูมตามตูมตาม เรือกำลังจะจมในอีกไม่ช้าแล้วครับ ผมบอกเลย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยกัปตันเรือเลยต้อง สละเรือครับ ไม่งั้นแล้วก็ทุกคนจะตกในอันตรายครับ ซึ่งทำให้ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่โอ้โห ถ้าเรือจมอับปางขึ้นมานี่คือซวย คนเลยหนีตายกันใหญ่เลยครับ เพราะว่าต้องรีบหนีออกไปไม่งั้นเนี่ยตายไง คือตายแน่ ก็เลยหนีกันอย่างจ้าละหวั่น ซึ่งรันเนี่ยก็ได้หาอะไรอยู่ก็ไม่รู้ครับ ซึ่งเหมือนจะเป็นของสำคัญที่น่าจะมีคนทำไว้ให้ แล้วหลังจากนั้นโมริโคโร่ก็แยกตัวออกไปไปไหนก็ไม่รู้ ส่วนรันเนี่ยก็เหมือนจะนึกออกว่าของนั้นน่ะมันอยู่ตรงไหน นั่นก็คือที่ที่เธอไปซ่อนแอบ ซึ่งทำให้เธอเนี่ยขอบอกว่าหนูขอ ลงจากเรือแล้วไปหาของก่อนนะ จากนั้นเนี่ยรันก็ได้ไปเจอของชิ้นนั้นครับ ซึ่งแม่เจ้าเอ๋ยมันใช่เวลาไหมเนี่ยเรือจะจมไปแล้ว จากนั้นเป็นไงปัก เรียบร้อย หมดสติ game over ก็จบกันเพียงเท่านี้ เอ้ย ไม่ใช่ ยังไม่จบครับ หลังจากนั้นเนี่ยโคนันก็รู้สึกว่าเขาเนี่ยน่าจะจับตัวคนร้ายที่ไม่ใช่คนร้ายตัวจริงครับ เขาก็เลยแบบ ต้องกลับไปที่เรือนั้นเพื่อที่จะไปหาว่าคนร้ายตัวจริงนั้นเป็นใครและคิดจะทำอะไรกันแน่ ผมบอกเลยว่าภาคนี้เซอร์ไพรส์มากเลย เพราะว่าเป็นอะไรที่คนร้ายเนี่ย แบบว่าไม่ได้มีคนเดียวครับ ผมบอกแค่นี้พอ แต่ไม่รู้มีกี่คนนะ ต้องไปดูเอง ซึ่งภาคนี้เซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งคือโมริโคโกโร่ครับ เพราะว่าเขาเนี่ยโอ้โห ทำให้แบบว่าโคนันเนี่ยอึ้งไปเลย เพราะว่าภาคนี้เนี่ยโมริโคโกโร่เด่นมาก เด่นในช่วงท้ายด้วยนะ ในช่วงแรกๆนี่เหมือนจะไร้สาระนะ แต่ไปมาไอ้บ้าเอ้ย รู้สึกว่าจะเป็นครั้งแรกเลยที่ผมรู้สึกว่าผมชอบโมริโคโกโร่เลย ปกติเนี่ยมันติ๊งต้องมันจะอ่อนฮาตลกโปกฮาเป็นวันแต่ครั้งนี้เนี่ยโอ้โหเท่มาก แถมมีการสู้กับคนร้ายอีก โอ้โห เหมือนจะเป็นภาคที่ไม่สนุกนะ แต่ดูไปดูมาเนี่ยมันก็สนุกว่ะ แม่เจ้าเอ้ย เอาเป็นว่า จากนั้นเนี่ยโคนันเนี่ยก็รู้สึกว่าจะต้องไปตามหารันครับกับโมริโคโกโร่ เพราะไม่งั้นเนี่ย มันจะคือรันจะตายอ่ะเรียกง่ายๆจากนั้นเนี่ยรันก็นิมิตภาพว่าเอ้ยของใส่กูใกล้ตายแล้วขอนิมิตภาพถึงผัวหน่อยไม่ใช่ผัวเว้ย ก็คือ โคนันของเราเนี่ยก็ได้แบบว่า หา จน แบบว่าเจอแล้วคือเจอรันแล้วแต่ว่าเรือเนี่ยมันก็จะจมอยู่แล้วก็จากนั้นเนี่ยก็เลยต้องมีหน่วยกู้ภัยมาช่วยแต่ไปไปมาๆเนี่ยหน่วยกู้ภัยเนี่ยเหมือนจะช่วยนะช่วยให้ชิบหายกว่าเดิมไปไปมาๆเอื้อกระแทกเป็นไง จนรันเนี่ยต้องมาช่วยแทนเลยมีหน่วยกู้ภัยไว้ทำไมวะไอเวรเอาเป็นว่าฉากเนี่ยมันซึ้งกินใจมากเลยสำหรับคนที่ แบบว่าเป็นแฟนคลับโคนันและรันเนี่ยโอ้โหแบบว่า แม่เจ้าเอ้ยเอาเป็นว่าถ้าใครที่ยังไม่เคยดูเนี่ยก็ไปดูซะส่วนใครที่เคยดูแล้วเนี่ยก็มาคอมเมนต์หน่อยกันว่ามันสนุกขนาดไหน ได้นะ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับโคนันเดอะมูฟวี่ที่ 9 ใน EP นี้ สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าไม่แน่ใจนะผมอาจจะลบก็ได้ขึ้นอยู่กับว่ายอดวิวเท่าไหร่ใครชอบก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ได้ แล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไปสวัสดีครับบ๊ายบายว้าว
太陽の彼方にいっぱい。